นาสัมผัสนัชชานนท์ครับเสียงประมือนะครับ เบิร์ดคมคายระบาดเป็นราชรถมังโปสุภราพระเอกนัชนนท์รับบาทเป็นเจ้าบาเพียวลูกศิษย์ของราชครูมังสินทู
เพื่อน
โชคดี
มาแล้ว ไปไหน
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
สบายดี
ซ้อมยังซ้อมยัง
ซ้อมแล้ว
ยังซ้อมแล้วเหรอ
กูมาแต่เช้าเลย
จริงปะเนี่ย
จริงเฮ้ยแต่ว่าเห็นกันที่มาปะวะ
ยังไม่เจอเลย
ไม่เจอ
ไม่เจอเลยกูจะคุยอยู่นี่เองซ้อม
ผมนักสัมผัสกับพระเอกมีเกต
ทางโน้นก่อนทางโน้นก่อน
ประเสริฐพร รับบาทเป็นราชครูมังสิน
ท่านครูมาแล้ว
เฮ้ยครูมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยครูมาแล้วกันที่มาอยู่ไหนวะ
รับชมการแสดงครับท่านผู้ชมครับ
เห็นปะ
ยังไม่เห็น ครูค่อยๆขึ้นครับครู
คอยตอบสนอง เจ้าของสำนัก
ไม่มา
ให้สิทธิ์ ได้พัก พึ่งพิง รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ทั้งชายหญิง คำสอน ทุกสิ่ง สร้างสรรค์
มาแล้ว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 มา
แฟนกูมาแล้ว
มาแล้วลูก
ไปไหนมาเนี่ย
อะไร เฉยๆเถอะเฉยๆเถอะ
มาแล้ว
เจ้ากันเอ่ย กันที่มา รักหนักหนา มังคยอ ไม่เคยแนงนายจริงหนอ แต่ก็กลัวพ่อ ใจวัน
จึงร้องสั่ง ฟังนะลูกศิษย์ ใช่ครู จะคิด บังคับ นี่กลัวติดดื้อด้านสั่งให้สา บ้านดาบให้มี มิตรภาพผูกพัน
รอแป๊บนะครู
ไอ้หนุ่มกำพร้า หน้าบาเพียว ชีวิตซีเสียวเซสัง
มองอะไร
เกิดสเน่หากันที่มาไม่ห่างเหมือนแสงสว่าง สวรรค์
รับรางวัล
ไม่ต้องมามอง
ชอบจริงเลย
ไม่ยกกูจมโคลนอยู่ตรงไหนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ
ทุกคนนะครับขอบคุณครับ
งานนี้งานช่วย
โอเค
ฉันเชิญเพลงยุ
เอาคืนไปซะแล้ว
ประดุจนักปราชญ์ องค์ยุบ พระราชมังปอ พระเก่งกล้า พระเกียรติก็ ไม่สร้างเรื่อง ชาวโช เราชาน
คำคู
มาเร็วสาบานดาบเร็ว
พูดเปย อย่าลืมกันเลยเพื่อนรัก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
คำสั่ง อาจารย์เมื่อวันจะจากให้เรา สมัครรักมัน
สุดยอด
อีกครั้งอีกคือกูนึกว่าใคร
เฮ้ย
มึง
เล่นเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องอะไร
เรื่องกันแล้ว
กูอยากเล่นน้ำค้างอ่ะ
คนละเรื่องกันแล้ว
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เบิร์ด
พี่เบิร์ดจ๋า
รับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
โชว์เขาหน่อยสาบานดาบ
กูเหรอ
เออ
รอแป๊บ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมึงมองมองมั้งนะเผื่อ
และฝ่ายลูกไก่ทั้งเจ็ด มันถูกเด็ด ดวงใจ
โอ้ ไอ้ยิบหายลิเกโบราณเขาเล่นเรื่องอะไรกัน
เรื่องเหรอ อ่ะกูมี
เมื่อสิ้นรับทราบหยิบดาบประสานจะไม่ ลายผ่านนำพา ก่อนที่เพื่อนรัก จะจากลาลำลึก ศึกษา ประสานหากใคร เบนบิด คิดตะแบงขอให้ตายไปด้วยแรง สาบาน
สาธุ
โอ๊ยเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
เป็นอะไรหรือเปล่าขอโทษด้วย
พี่มังคโย
เฮ้ยเป็นไรไม่ได้เฮ้ย
เอาผ้ามาดูหน่อยดิ
โอ้ยเลือดเลยวะ
เกิดอะไรวะเนี่ย
สายตาที่มอง มองไม่ มันมี ความหมาย ที่มี เพื่อน น้ำมิตร จะเป็นมิตร
เป็นไรอ่ะ
เหตุเกิดหน้าที่มี มุ่งมัน
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยว
สองคนต้องมา
ไม่เป็นไรขอบใจมาก
ล้างที่มี เรารู้ ใครมิตร ใครมัน
ไม่ทันแล้วกู
ห่างไอ้นี่เลย
จะทำให้แค่นี้พี่ทำให้ได้พี่ทำแผลเก่งทำมาหลายแผลแล้ว
กูว่าเราย้ายฝั่งมึงห่างไอ้นี่ดีกว่า
ทำไมอะ
ไอ้ห่านี่โกงกูเคยเล่นกับไอ้เทพเรื่องเนี้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่โกงแน่เลย
เอาขามา
ใครโกง
นั่งดีๆ
ขอบคุณครับ
เอาขามา
เฮ้ยมึงอย่าให้ครูเปียกฝน
ทำไมอะ
เดี๋ยวครูป่วย
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่
เข้าใจว่าข้าเป็นคนผิดแต่ว่าผ้านะคุ้นๆนั่นน่ะดูดิ
ผ้าอะไรอะ
ดูดิผ้าคุ้นๆไหมน่ะ
เฮ้ยทำอะไรอะ
ทำอะไร
งูกัดเนี่ย
ไอ้ที่พายเอาผ้าเนี่ย มาพันตีนพันขา
ไปขึ้นไปนั่ง
มึงหยิบผิดแล้ว
ผ้าอะไรอะ
ฉันหยิบผิดอะไร
ผ้าเช็ดหน้าครูเขา
เฮ้ยจริงหรือไงนะกันที่มา
โถพ่อก็เนี่ยมันผ้าเช็ดหน้าพ่อก็จริงก็เดี๋ยวฉันเนี่ยยืมเนี่ยนะผ้าเช็ดหน้าพ่อเนี่ยมาพันแผลพี่มังคยอเดี๋ยวพ่อพันเท้าพี่เขาเสร็จแล้วฉันเอาไปซักแล้วพ่อก็เอาไปเช็ดหน้าต่อไง
อีหนู
มั่วแล้วมึงมั่วแล้ว
นี่หน้าพ่อนะเนี่ย
แล้วมึงเอาผ้าเช็ดหัวไปเช็ดตีนได้ยังไงอะ
เช็ดตีนไปเช็ดหัวได้ไง
ไปเช็ดหัว
โอ้โหมึงนี่เนาะจริงๆเลยเชียว มังคยอ
ครูครับ
เป็นไงมั่งหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับครู
ข้าพเจ้า
ไม่เป็นไรท่านราชบุตร
ไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากซ้อมดาบกันไว้เรี่ยวแรงอาจจะล้าลงไปบ้างมือไม้ก็เลยทำให้ดาบหล่นต้องขออภัยด้วยอยากจะทราบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะมีเพศภัยอะไรหรือเปล่า
ครูคิดว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็นอุบัติเหตุ มังโปเองก็ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกลูก เรื่องร้ายๆจะกลับกลายเป็นดีเชื่อครู วันนี้ทุกคนแต่งเนื้อแต่งตัวกันมาอย่างสง่างามมีหรือเปล่า
ข้าจะบอกท่านครูก่อนเลยว่า เนื่องจากว่า เสด็จพ่อของข้าพเจ้านั้นส่งสุพระราชสารตราเร่งให้ข้าพเจ้านั้นต้องกลับแผ่นดินด่วนการครั้งนี้จะมาล่ำลาทุกคนกลับสู่แผ่นดินไปเป็นเจ้าขึ้นครองราชย์แทนพระบิดา
ท่านก็โชคดีและกันราชบุตรมังโป
ท่านครูขอรับศิษย์ก็ตั้งใจจะมากราบลาท่านครูเหมือนกัน ด้วยตอนนี้เนี่ยศิษย์คิดถึงพ่อแล้วก็คิดถึงแม่อยากจะกลับไปทดแทนบุญคุณพ่อคุณแม่ขอรับ
ลูกที่ดีต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ ให้เดินทางอย่างปลอดภัยแล้วกัน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พ่อ กันที่มาก็จะไปเหมือนกันจ้า
เอาเฮ้ยจะไปไหน
ก็ไปกับพี่เขาไงพี่เขาขาเจ็บอยู่เดี๋ยวก็มีใครมาทำร้ายแล้วใครเขาช่วยได้ล่ะ
กันที่มา นี่มึงห่วงแต่มังคยอไม่ห่วงพ่อหรือไง
ใช่แล้วครูพูดถูกครูพูดถูกเลย
แก่จนป่านี่ดูแลตัวเองไม่ได้แกมันรู้ไป
อ้าว
นี่พ่อนะเนี่ยพี่กันที่มา
พูดมาได้แก่กระเทือนไปถึงสมฤทัยนุ่น
กันที่มา
ต่อไปนี้ลิเกเราห้ามพูดคำว่าแก่
ทำไม
พูดคำว่า
ให้พูดว่างอม
กูว่าพูดแก่เหมือนเดิมมาดีแล้ว
ครูครับ
มังคยอขอให้โชคดี ไอ้บาเพียว
จ๋า
มึงล่ะยังไง
ไอ้ฉันทีแรกก็ไม่อยากจะกลับหรอกจะครูอยากจะอยู่ที่นี่นานๆเพราะว่าดวงใจฉันมันอยู่ที่นี่ซะแล้ว
ดวงใจมึงอยู่ที่นี่ มันหมายความว่าไงวะไอ้บาเพียว
ก็หมายถึงตัวจะไปแต่ใจฉันยังห่วงครูยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้นี่สิทธิ์ที่ดี
ฉันเองตั้งใจไว้แล้วว่าจะกลับไปแต่ฉันมันคนกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีบ้านมีช่องกลับกับเขาหรอกแต่ฉันจะออกไปทำงานจ้ะครู
จะไปทำงาน
ฉันตั้งใจไว้ว่าฉันจะทำงานเก็บเงินมาขอคนแถวนี้แต่งงาน
เฮ้ยไอ้บาเพียวจริงหรือไงวะ
จริงจ้ะ
นี่มึงมีความรัก
จ้ะ
จะมาขอคนที่แต่งงาน
ขอจ้ะ
มึงจะขอใครแต่งงานวะ
ขอครูน่ะ ป่า
โอ้โห
ครู
ใจหายเลยกูฮะ
แกเตรียมล้างตูดให้ดีพวกจะระเบิดถังขี้เขาแล้ว
พูดผิดขอคนใกล้ๆครูอะจ้ะ
เอาละ
ครับ
ว่าไง
เขาไปกันหมดเลย
ไปเลย
ไปกันหมดเลย
ไม่เหลือ
ไม่มีใครห่วงครูผมก็บอกครูเหมือนกันเลยครับ ผมก็ไปกับเขาเหมือนกัน
แล้วมึงจะพูดเพื่ออะไรเนี่ย
ผมจะบอกว่าไปกับเขาเหมือนกัน
แล้วมึงสองคนนะ
ผมไปกับดูแล ไอ้มังคยอมัน
มึงไง
มันป่วย
พวกมึงมันเนรคุณ
เพื่อน
แล้วจริงๆ
นี่เห็นดีอยู่คนเดียว
ครูเนี่ยเขาอุตส่าห์สั่งสอนพวกมึงมาพอมึงได้วิชาความรู้ถีบหัวส่ง
นี่
มึงมันชั่วมึงมันเลว
มึงไม่ไป
รถสิบล้อถอยมารอกูหน้าวัดแล้ว
หมายว่ามึง
ขนโบสถ์ไปด้วยมั้ง
เอาล่ะทุกคนเมื่อจะไปไม่เป็นไรครูขออำนวยอวยชัยให้โชคดีทุกคนถ้ามีเวลาหรือคิดถึงครูก็ย้อนหลังกลับมาหาครูบ้างนะ
ขอรับท่านครู
โชคดีทุกคน
โชคดี
ไปนะไปแล้ว
การที่มา
จ๋า รู้แล้วนะพ่อ
โชคดีนะเพื่อน
ไปเจอกันนะบาเพียว
เจอกันเจอกันเจอกัน
เหล่าบรรดาศิษยาสานุศิษย์ของราชครูมา
กูไม่ค่อยมีบ้านหรอก
เมื่อเราเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนจบแล้ว
ไปเลยไปทุกคนไปเที่ยวบ้านฉันเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงดูบุญอย่างดีเลยไป
ต่างก็ล่ำลา ออกจากสำนักดาบ เพื่อกลับบ้านเมืองของตน บาเพียวมุ่งหน้าทำงานหาเงิน ตามความฝันของตัว การที่มาท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตายแล้ว หนีพ่อออกมาเดี๋ยวตามพี่มังคยอไปเดี๋ยวได้รับอันตรายมันจะ
เอาแล้วท่านผู้ชมครับหัวใจเรียกหาแล้วตาม มังคยอเวลาเดียวกับการที่มาขวางหน้ามังคยอไว้
พี่มังคยอ
ที่มา หาใครอ่ะ
พี่มังคยอ โถพี่น่ะ จะกลับบ้านทั้งทีไม่ร่ำลาฉันให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือยังไงล่ะ
ก็ล่ำลาเมื่อกี้นี้แล้วไงล่ำลาท่านราชครูแล้วก็ล่ำลาทุกๆคนสิสำนักดาบท่านราชครูทุกคนไง
ก็มันไม่ได้พูดคุยกันแบบส่วนตัวแบบนี้
ว่าแต่มาขวางหน้าพี่เนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่าพี่จะรีบกลับบ้าน
พี่มังคยอ
ขวางทำไมไม่รู้
ฉันมีเรื่องอยากจะบอกพี่นะจ๊ะ
มีเรื่องอะไร
พอดีว่ากันที่มาเนี่ยนะ เครียดมานานแล้วสิ
เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
มึงอย่าบอกนะค่าเวทีไม่พอ
ใช่
ไอ้ที่หายลำบากเพราะกูอีกแล้ว
พอที่หลังมึงบนละครกูนี่ 4,800 เข้าไม่ต้องเลี้ยง
จริงเปล่าจริงเหรอ
มึงบนละครกูเลย 4,800 เท่านั้นแหละ
แล้วหา
เดี๋ยวกูหาแดกกันเอง
ใครเป็นพระเอก
กูนี่ไง
โอ๊ย
นี่พระเอกวัดปะแกดิ
เพลงอะไรนะนกกระแต
วัดปะแก
ฉากแรกยันฉากนี้มุกเนี้ยดีที่สุดเนี่ย
พี่มังคยอ
ว่าไงจ๊ะ
พอดีว่ากันที่มาเนี่ยก็โตเป็นสาวแล้วใช่ไหมจ๊ะ โตเป็นสาวแล้วตอนนี้ฉันเนี่ยก็มีความรักกันสิ
มีความรักอีกแล้ว
ฉันแอบรักผู้ชายในสำนักดาบของเราอยู่คนนึง
เอาอีกแล้ว
แอบรักอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ต้องกูแล้วล่ะเฮียกูมาจากนครสวรรค์เนอะ
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะรักฉันหรือเปล่าเขาเนี่ยนะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแถวนี้เลย
เสื้อสีอะไร
วันนี้
คนตายมาใส่ให้กูจะไป
นี่พี่มังคยอ แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะ
ไม่ได้มาคนเดียว
ไม่ได้มาคนเดียว
หมายถึงเธอกันที่มาไม่ได้มาคนเดียว
ใช่ไม่ได้ออก
แล้วมากับใคร
มากับพี่เป๋า
เฮ้ย ในสำนักดาบเรามีคนชื่อเป๋าด้วยเหรอ
ไม่มี
ก็อยู่มามึงไม่เคยได้ยิน
เด็กใหม่เปล่าเด็กใหม่เปล่า
ก็ พี่เป๋าอะ
เป๋าไหน
พี่เป๋า
เป๋าไหน
ก็เนี่ยกระเป๋าฉันเนี่ย
เฮ้ย
นี่หอบเสื้อผ้าหนีตามมาแล้วนะเนี่ย
หอบเสื้อผ้าหนีตามใคร
ใช่
ใช้คำว่ามึงใช้คำว่าหอบเสื้อผ้า
ใช่
ในกระเป๋ามึงคงใส่ได้แต่กางเกงในอะไร
เรื่องนั้นช่างมาเถอะพี่ผู้ชายที่ฉันชอบนะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแถวนี้ใส่ชุดสีขาว
บอกพี่มาเลยรักใครชอบใคร
มึงพูดมาสิคลิปอะไร
คลิปบออ๋อ
คลิปเงินคลิปทอง
คลิปเงิน
กูไม่ให้กูอีกแล้ว
เฮ้ยกูไม่ใช่กูหรอกกูขีบปลาย
เออ
คนละคลิปไปแล้ว
รักใครชอบใครบอกพี่มาเถิด
งั้นฉันไม่อ้อมค้อมแล้วนะจ๊ะ พอดีว่ากันที่มาเนี่ย ชอบ
หยุดเดี๋ยวนี้นะกันที่มา
เฮ้ย ยัง
พี่ไม่ได้ชอบเธอ
สภาพ
ไม่ใช่มึง
บทบาทการแสดงจากน้องต้นกล้าสี่พี่น้อง
ไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นอะไรกูจังเนี่ย
เขาออกมาแล้ว
ไอ้นุกพรทวีเนี่ยเป็นอะไรจังเนี่ย
มึงจะเล่นอะไรเนี่ยชิบหายนี่ เรื่องไปได้อีก5 นาทีแล้วมึงขัดเนี่ยยืดเลยเนี่ย
ไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ฉันเนี่ยชอบพี่ มังคยอนี่แหละจ้ะ ฉันรักพี่
มีแต่คนชอบมันว่ะ
พี่อีกแล้ว
นี่จะบอกอะไรให้นะ ตอนนี้ฉันเนี่ยก็เป็นราชการแล้วใช่ไหม วันนั้นน่ะไปกรอกสิทธิ์ที่สถาบันสิทธิ์พ่อสิทธิ์แม่สิทธิ์น้องฉันให้หมดแล้วแต่ฉันเว้นว่างไว้สิทธิ์หนึ่งอะ
สิทธิ์อะไรอะ
สิทธิ์คู่สมรสอะ อยากรักษาฟรีเปล่า ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะนี่ไปพาหมาออกจากปากนี่ไม่ต้องเสียตังค์เลย
คือเขาจะ
กันที่มา
ฮะ
กันที่มาบอกกันที่มารักพี่จริงเหรอเนี่ย
เขาชอบ
เฮ้ย เลยาก็บอกว่ารักกูกันที่มาก็บอกว่ารักฉันโอ้ยอยากขี้เหร่จังเลยเนี่ย
เริ่มเกลียดพระเอกซะแล้วกู
ไอ้เจ๊ผายพูดไม่หันมาดูหมาสามตัวข้างหลังเลย
พี่ขอบใจในความรักกันที่มาที่มอบให้กับพี่มังคยอ
จ้า
เอาเช่นนี้แล้วกันนะกันที่มา พี่จะไม่ปฏิเสธความรักเจ้าที่มอบให้กับพี่ แต่พี่คิดว่าเจ้าเนี่ยยังไม่ได้ไปอ่านตำรับตำราแม่บ้านแม่เรือน หากอ่านครบถ้วนเมื่อไหร่ มาบอกพี่ แล้วพี่ถ้าพี่มีความรัก พี่ก็จะบอกเจ้ากันที่มา เป็นคนแรกนะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่มังคยอ
อย่าลืมไปอ่านนะ
พี่มังคยอ
จำไว้
เฮ้ยพี่มังคยอ
คนแรกคือเองเลยจำไว้
ปฏิเสธนี่หว่า พี่มังคยอ
รักคน ที่เขารักเราดีกว่านะกันที่มา
พระเอกนัชชานนท์ครับท่านผู้ชมครับบาเพียว
มาเพียว นี่ มาแอบฟังตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะฟังคนอื่นเขาคุยกันมันเสียมารยาทรู้ตัวบ้างหรือเปล่า
ก็ เขาไม่ได้ตั้งใจมาแอบฟังหรอก
ทำไม
เผอิญว่า เขาจะมาลาแต่เองอะ
จะมาลาทำไมไม่ต้องลาจะไปไหนก็รีบไปซะไปคนอย่างเราไม่ดีอยู่
ทำไมแล้วอยู่กันมาตั้งนานไม่คิดถึงกันบ้างเหรอเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาหายไปจะมาบ่นคิดถึงเขาไม่ได้นะ
จะหายไปไหนอ่ะ
<laughs>
นี่มาทำไมเนี่ยหลีกทางไปเดี๋ยวนี้นะ
ก็เมื่อกี้ แอบได้ยินว่า เป็นแฟนนางเอกปลายฟ้าแล้วจะได้สิทธิ์รักษาฟรีเผอิญว่าตอนเนี้ยเขาเป็นโรคหัวใจอ่อนแออยู่อยากมีสิทธิ์รักษาฟรีจังเลย เชียร์ติไปเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ขอ อยากได้สิทธิ์เหรอ
จ้ะ
แต่โรงพยาบาลเขาไม่รับสิทธิ์โรครักษาโรคหัวใจอะสิ
จริงเหรอ
จริง
ถ้างั้นตัวเองรักษาให้เขาได้ไหมล่ะ
แหม พูดกับผู้หญิงทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
กันที่มา เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
ทำไม
ก่อนที่พี่จะไป พี่เองนะ มีความในใจ อยากจะมาบอกกันที่มาให้รู้ก่อนที่พี่จะไปนะจ๊ะ
ความในใจอะไรมีอะไรก็รีบพูดมา
พี่อยากจะบอกกับกันที่มาว่า พี่บาเพียว รักกันที่มาจ้ะ มองแปลกๆจ๋า
เดี๋ยวก่อน พูดว่าอะไรนะ
บอกว่า พี่บาเพียวรักกันที่มา
รักฉัน
จ้ะ
รักจริงเหรอ
เอ้าถ้ารักไม่จริงจะมาเล่นไงเนี่ยงานฟรีไม่ได้ตังค์เนี่ย
โอ้
ฝนก็เปียกจะเป็นไข้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ป้าเพียว
จ๋า
เป็นลูกศิษย์ของพ่อ
จ้า
อยู่ในสำนักดาบของท่านราชครูมังสินทู กฎเหล็กของพ่อ มีอยู่เอาไว้ ว่ากินบนเรือน จะถ่ายรถบนหลังคา
จ้า
นี่ป้าเพียว คิดจะขัดคำสั่งของพ่อหรือยังไง เป็นลูกศิษย์อยู่ในสำนักดาบ อยู่ที่นี่ มากี่ปีแล้ว ฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวน ก็ไม่ได้เก่งก็เหมือนศิษย์คนอื่นๆ ขนาดหัวนอนปลายเท้าของตัวเอง ตัวเองเป็นใครพ่อแม่อยู่ที่ไหนมาจากไหนยังไม่รู้เลย และคิดจะมาบอกรักฉันกันที่มา ผู้ซึ่งเป็นลูกสาวของท่านราชครู บาเพียว
จ๋า
ฟังคำฉันเอาไว้เลยนะ
จ้า
อย่าว่าแต่ขาอ่อนของฉันกันที่มาเลยที่เธอจะได้เห็น เอา
เป็นไงนะ
ไปหาแม่
จ๋าแม่แม่ไปโมโหใครมาเนี่ย
<laughs> เหมือนจะเรียกไปตบ
จ๋า เอามาบอกแค่นี้ไงเนี่ย ขอโทษ ฮะขอแบ่งจะแบ่งยังไงแล้วแม่เดี๋ยวฉันต้องเอาไปช่วยจ่ายค่าเวทีเขาเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะพูดแล้วนะ
ฉันรักเขาจะมาช่วยค่าเวทีเขาเนี่ย
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เอามาแค่เนี้ย
นึกว่าจะมาให้รางวัล
<laughs> ต่อเลยจ้าว่าไงจ้า
บาเพียว
จ๋า
อย่าว่าแต่ขาอ่อนของฉันเลยที่เธอจะได้เห็น แม้แต่ชายกระโปรงของฉันอีกกันที่มา คนอย่างเธอ ก็ไม่มีวันได้สัมผัสมันจำไว้
กันที่มา
และแล้ว บาเพียวก็ถูกปฏิเสธในความรักที่มอบให้กับกันที่มา บทบาทการแสดงจากพระเอกหน้าสัมผัสณัชชานนท์ครับท่านผู้ชมครับ
ดวงใจหนึ่งดวง โถมันล่วง ตกดินเธอนนอุตส่าห์มายินดีด้วย เขากลับไม่สน หน้ามนคนสวย มองว่าผมห่วย ปัญหา ผมคงต่างชั้น ไอ้นนนั้นไม่เทียด ห่างกับ เฉลิมเกียรติเหลือเกิน ปลายจึงไม่มอง ผิวผ่องจึงเมินไม่น่า มาเอิญ เอ่ยอา อุตส่าห์เต็ม ใจมาเสนอหน้าทำไม รู้อย่างนี้ไอ้นนท์ก็ไม่ น่ามา
เสียงปรบมือนะครับท่านผู้ชมครับให้พระเอกณัชชานนท์ บทบาทการแสดงเป็นบาเพียว